นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ยังรักกันอยู่หรือเปล่า เรายังมีกันอยู่ไหม
สารงานต่อก่องานใหม่จริงใจพัฒนาโปรดเลือกนายบัญชาเกาเล็กหรือกุ๋ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
เบอร์หนึ่งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเกาะหมู่ที่แปดสารงานต่อก่องานใหม่จริงใจพัฒนากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านเกาะหมู่ที่แปดที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่
เดอะทิดดอทคอม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเกาะหมู่ที่แปดโปรดเลือกนายบัญชาเกาเล็กหรือกุ๋ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ยามพี่ยืนสู้ อยากรู้ว่าแฟนยังรักไม่กลัวหรอกนะงานหนักแต่กลัวดึงคนรักไม่อยู่ ต้นทุนคนยากมีแค่คำรักหนึ่งคำคำชู ห่างเงาขาดเจ้าเดินคู่ แรงใจนักสู้คงหา ยังใช่คนนี้หรือเปล่า
กับผมนายบัญชาเกาเล็กหรือกุ๋ยขออาสากลับมาทำหน้าที่พัฒนาหมู่แปดของเราอีกครั้งตามที่ทุกๆท่านเคยให้ความไว้วางใจเพื่อกลับมาทำงานต่อเพื่อให้หมู่แปดเจริญยิ่งขึ้นไปตลอดระยะเวลาที่ผมเข้ามาทำงานพ่อแม่พี่น้องทุกคนคงทราบกันดีว่ากับผมมีความมุ่งมั่นแก้ปัญหาต่างๆให้หมู่แปดของเราบัดนี้ถึงเวลาเลือกตั้งกับผมคงจะได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องให้กับผมกลับเข้ามาทำงานต่อก่องานใหม่ด้วยความจริงใจจากกระผมกุ๋ยบัญชาเกาเล็กเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
เบอร์หนึ่ง
ดอทคอม
เบอร์หนึ่งพร้อมสารงานต่อก่องานใหม่จริงใจพัฒนาเลือกคนดีเลือกคนทำงานเป็นเลือกบัญชาเกาเล็กหรือกุ๋ยกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งขออาสาขอโอกาสในการทำหน้าที่พัฒนาตำบลบ้านเกาะหมู่ที่แปดของเราพร้อมสารงานต่อก่องานใหม่จริงใจพัฒนาทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างตำบลบ้านเกาะหมู่ที่แปดให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเกาะหมู่ที่แปดโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโปรดเลือกนายบัญชาเกาเล็กหรือกุ๋ยโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชู คนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแล คนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี
อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเกาะหมู่ที่ แปด โปรดเลือกนายบัญชาเกาเล็กหรือกุ๋ยกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท
เบอร์หนึ่ง นายบัญชาเกาเล็กหรือกุ๋ยเบอร์หนึ่งเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขพร้อมสารงานต่อก่องานใหม่จริงใจพัฒนาอุดมการณ์แน่วแน่พร้อมเข้าแก้ไขปัญหาพัฒนาตำบลบ้านเกาะหมู่ที่แปดโปรดเลือกนายบัญชาเกาเล็กหรือกุ๋ยกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
คอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
เบอร์หนึ่ง
ดอทคอม
ยี่สิบแปดพฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี